นี่ครับเกมนะครับ ดาบเจอกับดูเอลโกเลมโดยที่ดาบเริ่มก่อนครับ
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ
นี่ครับ deck request นะครับ deck request
จริงเหรอ จริงเหรอ
ฮัลโหลครับ
ไม่รู้
ใคร request แล้วเจ้าของร้าน request
ไอ้ลูก channel แกกูก็ไม่ใช่สนใจ
ฮัลโหล
ผมก็ไม่สนใจอยู่เขาด่าผมทั้งวันนะ
ฮัลโหล
ก็บอกแล้วนั่นมันไอ้กอนมันใช้เอ็กหลุม
ไอ้กอน
เอาไอ้ก้อน
ไอ้กอน เมื่อไหรกลับมาคิดถึง
เฮีย
ไอ้เล็กก็ซอยเย็นยังวะ
ได้
ช่วงนี้เขาเป็นนักแข่ง RV มาไง
แต่ก่อนพี่หมีกลับมาแล้วพี่หมีคิดถึง
สกิล
นี่พี่มีกลับมาแล้วนี่แต่ก่อน
เออ
ใส่วี
แต่ก่อนอย่าเพิ่งเลิกเล่นการดนะ ถ้าเลิกเล่นการดบอกด้วย
เละจะเลิกด้วย
ไม่ใช่จะเอาเอาอะไรมัน
อ๋อ
ไล่ทิ้งมือหนึ่ง
ยิง เหลือการ์ดเจดก็แทบมีซ้ำกับกรอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
จัวสอง
เออเจด
ไม่รู้
ชอบความที่เขานี่
เอาแน่นอน ผมก๊อปลิจกรอยู่แล้วเป็นชีวิตจิตใจขำอะไรครับขำอะไรครับ
หากใครนะครับดูคลิปนะครับ จัดกรไม่มาเลยนะครับอ่าฝากคอมเมนต์ไปหาเขาหน่อยนะครับ
เออเหงา
ใครเป็นเพื่อนเขา
เหงา แต่ก่อนกลัวอัดนะ
เย็นเย็นไหมยังเย็นไหม
ยังไม่ค่อยเย็น
โอเค
เอาทำไมไม่เอาใส่ช่องฟีดอะตัวใส่ช่องฟีด
ใส่แล้ว
ใส่ไปแล้วรีบ
รีบ
ชุดเรื่องด่วนเหรอ
แล้วก็ซอยนะครับ เขาไม่ได้โฆษณา
ไม่ได้จ่าย ไม่ได้จ่าย
ไม่เห็นด้วย ไม่เห็นด้วย
ไม่เห็นเลยนะ เอาไปเอาไป
อ่าแล้วก็ซอย
เห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอเวอร์คิว
สองร้อยยี่สิบห้า
อันนี้ห้าบาทก็ไม่ใช่
เอ้ยเดี๋ยว
สามบาท
สิบบาทก็ไม่เชิง
มานี่ก่อน
ไม่ไม่
ไม่ใช่
เกินสิบบาทกล่องนี้
สิบสิบหกสิบหก
สิบห้าบาทก็ไม่ก็ไม่ใช่เอาสิบหกโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นอะไร
อ่ะโอเวอร์คิว
ทำไมทำไมพอเล่นจบแล้วมันมี
แล้ว
dead air
แล้วแล้วเออ ก็ไม่ได้เอาสิบหกอ่ะ
ก็นั่นไง
เออ
ให้แบงค์ยี่สิบได้ทอนมาสี่บาทใช้โทรศัพท์ได้ตั้ง เดี๋ยวนะตู้โทรศัพท์ยังอยู่
พี่ยังหยอดพี่ยังหยอดอยู่อีกเหรอ
ไอ้ยาหยอดแล้วแม่งแดกทำไมอ่ะ
เดี๋ยวนี้ใครใครใช้โทรศัพท์ตู้กันบ้างแล้วอ่ะ
เดี๋ยวพี่เอ็ก overkill ไปยังอ่ะ
ไม่มีแล้วมั้ง
แล้วสีราชยังมีอยู่
ออกเนี่ยโอเวอร์คิวแล้ว
เอาเขา overkill แล้วเฮ้ย
อ้าวไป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 
มัวแต่มัวแต่คุยอยู่เฮ้ย overkill ไปแล้ว
มัวแต่คุยมัวแต่คุยแล้วนี่
อันนี้โมดติดใบเดียวใช่ไหม
มัวติดใบเดียว
โอ้โหโชคดีมากเลย
คือที่เขามาสู้กันนี่ไม่ไม่มีความสำคัญอะไรเลย
ไม่มี เมาเลยกรอยู่
ฮัลโหลครับพี่ ครับ
ไม่มีอะไรเลย จบแล้ว
เกี่ยวน่าจะพูดดังเนาะ
ไอคลิปนี้มันพูดไปงั้นแหละตามจริงอยากแค่
เริ่ม
บัวสายซัมซุงพี่ผมแจ้งพี่ไปว่า
เผาไอกรออกสื่อ
ตุ๊บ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 
มันไม่มีไง
ก็ทุบมาดีตัวไหนอ่ะ
ตุ๊บ
จำได้ไหม
รับ
ได้เกียรติ
โอ้ขาดยันปัจจุบัน
เฮ้ยขี้โกง
ดาบพี่เอ็กโคตรยาวอ่ะ
เลยพี่ ครับผมครับครับ
ดาบไอ้ทูมันยังไม่มีปราณมันผ่าหินพี่ไม่ได้หรอก
ด้วยโกเลม
ทำไมไม่ไปฝึกวิชา
นี่นะ เราต้องไปฝึกวิชามาใหม่
ไปผ่าหินก่อน
เอาผ่าหินก็ได้ผ่า
เขาพูดมาเลย
เอาหัวโคก
เอานอนหัวออกกัน
คุณรู้มาเลย
แล้วก็เติมอะไรอีก
โอ้ยไม่มีการใส่รถไลท์ด้วยเอาแล้ววันเทิร์นคิวต้องมาแล้วโอ้โห
ตายแล้ วไม่นะ เราจะโดน
จั่วสองก่อน
เราจะโดนซุปจนตาย
จริงเหรอตัวต่อ
นี่จั่วสองทำในสนามมีถึงสี่คลิก
มันไม่ทิ้งเหรอ
นี่อะไร
เก่งเก่งจังวะ
ทิ้งเลย
ตัวเหี้ยเนี่ย อะไรอ่ะ
หนึ่งเกมหนึ่งไลท์จั่วสอง
ไป
มันมันมันแจกจากอะไร
เอ้ยเก่งจังอะ
พี่นึกว่าแจกจากหนังสือ
มันเก่งแน่
ไหนคุณบอกกูเลยดูว่ากูเล่นไม่ค่อยจั่ว
ใบสองร้อย
เออเต้นโกงไหมอะ
ก็ถูกเลยนะถูกนี่ว่าถูกเยี่ยเลย
เนี่ยพี่ใส่อันนี้เกินมาแปลกๆอะ
ได้อยู่
skill ก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมาย
ตามจริงมีแค่นี้
อืมแต่ก็โอเคครับ
เหลือไหมครับเหลือไหมครับเหลือไหมครับ
เอาไปทำเด็กนี้ได้
แต่ก็พังเอาไม่ใช่ก็พังมีฟางอยู่แล้วแหละแต่ทำเหี้ยอะไรไม่รู้กูยัง
Overkill ครับ Overkill
เออ
ไม่
ใช่ Overkill สักสิครับ
ทำอะไรโอ้คิวทำอะไรอ่ะ
ทั้งสนามหกคลิกสองคลิก
ไม่โหดจังเออ
แล้วมันไม่โหดจังเลยนั้น
เสียหน้าโกยตาย
พูดมากเลยเอ็กคูหกคลิก
อู้
เฮ้ยขี้โกงไหมทำอะไรได้เพิ่งเคยเห็นเนี่ยอันนี้
อ่ะโยนทิ้งจั่วได้ไร
เฮ้ย
กันเหรอการกันเหรอ
เฮ้ย
กัดกัน
ได้กักกัน
อ๋อผมรู้จริง
เก่งจังวะ
ทำลาย
ใส่การกันด้วย
มอนเอ้ยทำลายการ์ดตัวเองทิ้ง ชาร์จสาม gauge ถ้าการ์ดไปนั้นมีถึงสี่คลิกได้ฟื้นสอง life
อุ้ย
อุ้ย
ไม่โกงเหรอ
อันนี้เดี๋ยวนะไอตัวนั้นตายไปแล้ว มี item อยู่
สาม
ไม่ไม่สี่คลิก
สี่เหรอ
อ่า ไอเทมจะตีกี่เคลียร์
อ๋อตัวมัน ไอเทมจะตีสี่
อ๋อเมื่อกี้เห็นมอนตายยิง damage หนึ่งพี่ชาร์จ gauge หนึ่งด้วย
อุ้ย และแล้วไอเทมตีกี่เคลียร์
สี่
สี่
สี่อันนี้ก็สี่
อันนี้มี double นะ
อ่าอ่าฮะสี่สี่สี่อ่ะกันกันน็อกทีหนึ่งหยิบวีรบุรุษขึ้นมือ
gauge จ่าย gauge ของสภาพอีกสี่ critical
อ๋อจะอ๋อถ้าเกิดมีไอ้ตัวนั้นในหลุม
ไม่มีอะไรทำแล้ว จ่าย gauge คงสภาพเล่นๆเลย อ่ะ ตีอีกสี่ critical จบ turn
โอ้ยรอดได้ครับ
อุ้ย
มีแพ็กจบเลย
ไม่มีไง เมื่อกี้พี่จ่าย gauge เพราะแบบอยากได้ไอตัวมอนที่เห็นเพื่อนตายแล้วได้โดดลงมาอยู่
อะไรของมึงวะอีก ไอ้
จะจัว
อุ้ยโหเจอ
ไล่
อุ้ยโกง
โกง
เปิดแปด
สามใบ
ได้เลือดมาได้เลือดมา
ได้เกต
บัดดี้ลิง
เกตดอกจัว
โชว์ด้วยพี่
จั่ว
โชว์ด้วย
อ่ะ นี่ เอ้ย ไม่ใช่ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
ไม่ให้
นี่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 จัวนี่จัวนี่จัว
ขี้อวดขี้อวด
ขี้อวด
เอาเอาเอา
เกี่ยวอะไร
ไป
ด่าเพื่อนด้วยด่าเพื่อนด้วยด่าเพื่อน
โชว์ดิ โชว์ทั้งมือเลย
ด่า ด่าเพื่อนนะ
เป็นเป็นคนชอบโชว์ครับ
โชว์ทั้งมือเลย
ชื่อว่าอะไรครับ
โชว์
เกียร์ไลท์
อ่ะชอบใบนี้
ฮะ
เกียร์ไลท์ไง ถูกแล้ว
กินได้จั่ว
ถูกแล้วถูกแล้ว
เกตไลท์
มีเกมหนึ่งแล้ว
สวมซอง
โอ้โหเหลือหนึ่งไอ้ผู้ยิงไร
ไม่ได้
ไม่ได้
คุณคุณต้องไปหัดยิงนอกเทิร์น
ว่าไม้เดนเจอร์
ไอ้ผู้ วางเลยโล่แดง
ข้างหลัง
โอ้โหเลยยิงไรอะอุ้ยพี่เอ็กซ์ใส่อะไรวะ
แล้วดาบมาเยอะไปไหมอ่ะ
เลวันทิน
เดี๋ยวดาบแล้วดาบไม่เยอะจะกินเออ
จะกินอะไร
กินอะไรอ่ะกินอะไรอ่ะจะกินอะไรอ่ะจะกินอะไรอ่ะ
ดาบดาบเราเยอะ
มังกรกินหมีตัวไหนแล้ว
อ่ะเอ็กเทคสเตล
มาดิครับ
คุณจะเล่นมุกชักดาบเหรอ
นี่ชักดาบ อ่ะ เริ่ม
มาดิ
กันไหม
กันทำไมอ่ะ
ฮะไม่ตีเดีย
สอง
หันลิงก์บ้างตา
ไม่ลิงนี่ ชอบซอย อีกสอง อีกหนึ่ง
ลามกชิบหายมานี่
เออเออสองสอง
ป้องกันชายเกต
ชอบซอย
อ่ะสอง
ผนึกสี่ทิศอ้าวไม่มี
อ้าว
อ่า
ชอบซอย
สู อาจจะคิวจริงๆอ่าตาสองเดนเจอร์ขอเรื่องก่อนครับ
ฮะ เต้นเชื่อด้วยอ่ะ
ไอ้กูก่อนไปไอ้กูก่อนไปพี่พูดไปแล้ว
ได้ก็โชว์วะ
เต้นเต้นเชื่อด้วย
อ่ะผมผมเริ่มก่อนนะ
จั่วจั่วจั่ว
ตั้งแต่วันเทิร์นคิวฮะสิบมาสามเท่าไหร่แล้ว
สิบจุดสาม
สิบจุดสาม
เนี่ยทำไมไม่ทำตามอีจัดไอเด็กนั้นที่บอกว่าให้ดูมือก่อนแล้วค่อยตัดสิน
ใครวะ
ใครมีเลยอ่ะ มีพี่จำได้
ปีที่แล้วใช่ไหม
เออ
ก็คนที่ success
อ่ะไล่
ก็คนที่ success แล้วก็ถอนได้อะไร
ยัดแม่
อุ้ย success
Success เหี้ยอะไรเนี่ยเกมเหี้ยตีกอล์ฟเหรอ
มัน
มึงก็ไปเตอร์กับกูอ่ะนี่มันจะสู้กับกูอ่ะนี่
ดู ฮะ มันชื่อเกมอะไรนะ
กอล์ฟแบทเทิล
มึงสู้กับกู สปอนเซอร์ by กอปเปเซน
โอ้ยอย่าโฟอินวัน
เข้าใจเข้าใจ
ไม่จ่าย
อย่าโฟอินวันยี่สิบรอบ
มา
มาดิ
กูได้เป็นพันรอบอะ
อ่ะใส่
ฟังยาก
ฟังเหี้ย
เอาเมื่อกี้ตังกับป๊อปเป็นไงอะ
โคตรเก่า
เกต
เอาเทปติดไว้บนหน้าจอแล้วแบบ
ตังเจออีกเลย
เอ้าผมจะตีกอล์ฟผมอ่ะ
เป็นจุด mark ไว้
ไลบัดดี้
ไหนมึงก็ไปเทิร์นเอาเนี่ย
ผมเจเจเดี๋ยวผมหยิบก่อน
ยิงออกเตะลา
น้องกับน้องกับเจดรอรอบรองแล้ว
ไล่
เดี๋ยว
กูไม่อยากเจอพี่ตังอะ
ไม่ต้องเจอ
น้องเจอตังตอนรอบแรกยังอะยังยังวันนี้
รอบแรกเจอแล้ว
ยังใช่ไหม
รอบแรก
เจอแล้วเจอแล้ว
รอบแรกเจดใช่ไหมอ๋อถ้าแสดงว่าน้องต้องเจอคู่นี้เดี๋ยว
มันชนะ
คุณนี้
ใช่แน่นอน
อุ้ยน่าจับตาดู
แล้วผมอ่ะผมเจอคู่นู้น
พี่ก็น่าแพ้อยู่นะ
แล้วพี่ก็แข็งแรง
เฮ้ยหยิบผิดไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จัดเท้ากูเห็นผงอ่ะพี่หาย
อ้าวเมื่อกี้ทำไมอ่ะ
ไม่เป็นไร หยิบผิด
เจอแล้ว
ไม่ได้หรอก
อยู่นอนเลย
มาอีกมาก็แบทเทิลมา
มาดิเดี๋ยวกูเล่นมึงเลยตีกอล์ฟไปด้วย
ไล่จ่ายหนึ่งเกตทิ้งดาบจั่วสอง
อุ้ย
หนึ่งไลค์พี่หนึ่งไลค์
หนึ่งลายเลย
อ่ะจ่ายอะไรหรือเฟิร์สไลท์
เออจ่ายไรถูกแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผิดพลาดกันบ้างนิดหน่อย
สบายสบายจ่ายแล้วจ่ายแล้ว
จะจ่ายไรแล้ว ผมจ่ายไรไงแต่ผมพูดเกตนิดมันเหมือนกัน
คุณนี่คุณสภาเราเหรอสภาเราเหรอ
สงครามโลกสงครามโลก
นี่คือสภาเราคู่แข่งคู่แข่งเหรอ
อ่ะจ่ายเกตจ่ายไรใส่ดาวสองเล่มในดอก
ไม่โกงจังเลย
อุ้ย
โกงอะไร
ซาเว
เกือบเปี้ย
ขี้โกงจัง
ซาเจ
ไม่เหรอ
เล่น
เรื่องทีมซาเจ
สาวเจสอะ
เล่นเบตเอ้ยบัดดี้เป็นไม้อ่ะเขาให้ item ได้แค่ใบ
เออ
เออ
เดียว
พูดมากพูดมากเลยพูดมากเลยพูดมากเลยพูดมาก
โอ้ยแล้วดูแล้วดูจังเลย
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ไม่แล้วแล้วเงื่อนไขได้แล้ว
แล้วดู
ไม่ไม่ใช่เงื่อนไขมันเป็นคอร์สด้วย
ใช่ไหม
ไอสิบอะ
อ๋อคือไม่จ่ายคอร์ส
มันเป็นคอร์สเลย
พูดมากพูดมาก
อ๋อ
ขอโทษ เอาใบเดิมกลับมา
ไม่เอา
ดูอ่ะดูอ่ะไอ้เหี้ย
ดู ดูสระ
อ่ะ
พูดมาก พูดมาก
เริ่ม สามกี่เมตรกันตุ๊บ
แล้วกันไม่ได้เอา
จบเตือนจบเตือน
กันได้ไหมเอาแค่ห้ามใช้คำว่าโล่นี่
ได้แค่ห้ามโล่นี่
ไม่แล้วแกไม่มีการการเลยถามแกยังอ่ะ
เผื่อเผื่อ
ทุบหน้า อุ้ย
อะไรนี่
บัดดี้นะ
ดีนะ
เออหวัดดี นี่
วันนั้นไปที่พี่อ่ะ
ตัวบันนี้อะบัดดี้
ใช่แล้ว
อุ้ย
คาบูโตะนะเว้ย
นาบูโตะ
คาบุโตะโว้ย
คาบูโตะเหรอคืออะไร คาบูนี่รถเครื่องไหม
อะไรมึงไงเจ๊
ไปไกลแล้วนะ
รถเครื่องไหม
อ่ะตัวเขียว
บอกแล้วอย่าเสพเยอะ
ตัวคิวทำอะไรอ่ะ
ทุกอ่าเวลาการในสนามตียิงหนึ่ง damage ทำลายการ์ดในสนามลงไป
ทำอะไรกันเนอะ
ทำลายด้วย เริ่ม
นี่
ทำรายการนั่นน่ะทำรายการ
เลย เปิดไปแดกเลย
โดนโดน
อ่า เดี๋ยวนะ การ์ดไปไหนที่ทำลายได้บ้าง
ทุกตัวยกเว้นไอ้เนี่ย
ทุกใบ
โอเค
เอ้ยยกเว้นสองอันนี้
อ๋อ ยังไงเดี๋ยวมันก็ชุบไอ้นี้ได้กลับมาอยู่ดียุ่งยากจัง
ไม่ไม่ชุบมันชุบเสียคอร์สปะ
เสีย
ชุบชุบเสีย
เออ
มันก็ชุบได้เรื่อยๆอ๋อแต่ต้องทิ้งจอกใช่ไหม
คอร์ส
ต้องต้องสิบด้วย ต้องครบสิบด้วย
ครบสิบ
ลบสิบ
ตีทำลายนี้ขโมยหนึ่ง gauge
อุ้ย แล้วไม่เก่งจังเหรอ
มายิงอะไรด้วยปะ
ยิงหนึ่ง damage สี่ critical
ยิงก่อน แป๊บแป๊บแป๊บ
สี่ครี
สี่ครี
สตาร์แป๊บดูก่อน
เร็วๆดิ
แล้วดูแล้วแล้วดูยัง
มอบมอบมอบ
โดนหยิบวีรบุรุษ
โอเคไอ้นี่ตายฟื้นสอง life
รอดด้วยเหรอ
หึ
สี่ครียิงหนึ่ง
อุ้ยเดี๋ยวคุณรอด
ทำลายนี้
อุ้ย
สี่ critical ยิงหนึ่ง damage
อุ้ยเฮียนเฮียนเฮียน
เฮียนเฮียนอุ้ย
อุ้ยว่ะ
อีกแล้ว
ทิ้ง จั่ว
ได้อะไรปะ
ได้อะไรด้วย
ได้อะไรด้วย
อ่ะ
ยิงหนึ่ง damage สี่ขี
ตีหนึ่งแล้วก็นี่
ก็
โอ้แล้วพี่ภูมิไม่ได้บอกข้างบนเลยเหรอ
ห้าทั้งหมด
อ่ะ
อ่ะสี่ละ
แล้วอ่าอาวุธตียังอ่ะ
รับสี่ แล้วแล้วแล้ว
แล้วเดี๋ยวนะ
แล้วเมื่อกี้
อ๋อ ตีแล้วเหรอ
ก็สี่ขีอ่ะ
แล้วก็รับสี่ขีดหนึ่งสองสามสี่
หมดแล้วจบ
อุ้ย
จบแล้ววิวู
อะไรคงจะทำอะไรพี่
มีมุกอ่ะ
ตันน่ะ ฮะ
มีมุมนั่น
โอ้มูฟไว้ปี
ได้เบียกเบียกตีทำลายใช่ไหม
มีมีแค่มูฟ
เบียกตีทำลายหนู
ไม่อยากเกียรด้วยโหดพอ
โอ้ยอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
ใช่เออแล้วดุจังอะ
ใจถึง
ก็ต้องไม่ใช่ ถ้าเปิดเจอนะอุ้ยได้อยู่
ไล่
อ่ะ spoil เหรอ
อะสปอยเหรอ
อะไรอะไรผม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 
มือสั่นเลยอ่ะ
อย่าสั่นดิอย่าสั่นดิ
ไปไหน
มันชาร์จชาร์จก่อน
สั่นสู้สั่นสู้
สุดท้ายก็ชาร์จ
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวขอวิวิจารณาใช้ก่อน
ไม่น่าใช่คืออะไรวะ
บางวินิจฉัยกับวิวิจารณ
วิจีวิ
อ่ะอ่ะ
วิจารณญาณ
วิจารณญาณ
อ่ะอ่ะ
วิจารณญาณและวินิจฉัย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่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 ขึ้นมือเพราะเพราะอันนี้มันเอาขึ้นไม่ได้
อุ้ยทีเนี้ย
ติงติง
สมาธิสมาธิ
ไล่
ทำที่สูอ่ะ
สองใบ
เฮ้ยไม่หมดอีกเหรอโอ้
อุ้ย อู้
โคตรดูเลยไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ย โอ้โห
ตายแน่แล้ว
แล้วแล้วสาวสสปาอีกสอง
โอ้เลขสอง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ตายแบบไม่ต้องคิดแล้ว
เอาใส่นี้ดีกว่า
โอ้โห
เอ้ย อันนี้ เดี๋ยว
อย่าลังเลอย่าลังเล
อ่ะ ใส่เนี้ยถูกแล้ว อ่ะ เริ่ม ใส่สอง
โอ้
เจ็บแม่มไม่หมดเลย
โอ้โหวิชาขนาดนั้นวิชาเอาไม่พูดอ่ะ
อะไรอ่ะ
วิชากีฬา
วิชากีฬาสองสี่หกแปดแปดดา
เหี้ยพันเดียวด้วยนะ
พันเดียวพันเดียว
บ
วันเดียว
แลกกับการที่มันลุกหนักหน่อยอ่ะ
เอาทีเดียวทุบ
ตีทำลายด้วย
ยิงเลย
ตีทำลายด้วย
แล้วก็ยิง
ยิงแล้วก็ตีเข้า
อ๋อ
ยิงยิงยิงได้เหรอ ยิงจากอะไรอ่ะ
ยิงได้ถ้ามีสี่ใบ
มีสี่ใบ
มีตีระเบิดเหรอ
อ๋อ
ใช่ระเบิดบอล
อืม
ตีทำลายอ่ะ
วะ
เอาตุ๊บเมโลกันสองสามกี้
ไม่ใช่โล่
สามกี้
ไม่ใช่โล
ไม่ใช่โล
สองกี้
เยอะไป
สองกี้
เยอะ
สองกี้
เยอะ
สองกี้
เยอะ
สองกี้
ไม่ใช่โล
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 แสกฝืนสองไลท์
ก็ตายอยู่ดีไหม
ก็หักหักหักกันเนี่ย
ใช่
ต่อ
โอ้โห
เยอะไป
อ้าวจบ
เยอะไป
เยอะไป
จบจบจ บ
นิดเดียว
ไอ้ผมแชมป์บอกเลย